งานปาร์ตี้สละโสดของชายคนหนึ่งถูกสุนัขพวกนี้แย่งซีนไปจนหมด และเพื่อนทุกคนที่มางานเลี้ยงนี้ ก็กลับบ้านไปพร้อมกับสมาชิกใหม่ มิเชลคาร์ด็อก ชายคนนี้กับเพื่อนๆ ตั้งใจจะไปเที่ยวที่เทนเนสซีกัน ห้า วัน โดยทริปครั้งนี้เป็นปาร์ตี้ฉลองสำหรับการแต่งงานของมิเชลที่กำลังจะจัดขึ้น ในเช้าของวันแรก ขณะที่กำลังทอดเบคอนกันอยู่ พวกเขาเนี่ยเปิดประตูที่พักทิ้งไว้ ต่อมามีสุนัขตัวหนึ่งที่น่าจะได้กลิ่นอาหาร น้องเดินไปหยุดนั่งอยู่ที่หน้าประตู ดูแล้วเหมือนจะหิว แต่ก็ไม่บุกรุกเข้าไปเอง มิเชลเองดูออกว่าน้องน่าจะเพิ่งมีลูกมา แถมยังขาดทั้งน้ำกับสารอาหาร เพราะหลังจากที่พวกเขาแบ่งของกินกับหาน้ำให้ดื่ม น้องก็เริ่มจะมีน้ำนมอีกครั้ง ทุกคนพากันเรียกสุนัขตัวนี้ว่าแอนนี่ และเริ่มสังเกตว่ามันทำท่าทางเหมือนปกป้องจุดๆหนึ่งในป่าอยู่ตลอดเวลา พอตามไปดูถึงเจอหลุมขนาดใหญ่ ที่ในนั้นมีลูกสุนัขอยู่ทั้งหมดเจ็ดตัว ทุกตัวดูสกปรกมอมแมม แต่ก็แข็งแรงดี ดูก็รู้ว่าแอนนี่เอาของทุกอย่างที่หามาได้ ให้กับลูกๆจนหมด กลุ่มเพื่อนพากันเอาลูกสุนัขพวกนี้กลับที่พัก เพื่ออาบน้ำทำความสะอาดทีละตัว จนตอนหลังงานปาร์ตี้สละโสด ก็กลายเป็น daycare รับเลี้ยงสุนัขไปทันที นอกจากนั้นเงินที่ลงขันกันมาซื้อเบียร์ก็กลายเป็นเงินค่าอาหารน้องๆเรียบร้อย สุดท้ายแอนนี่ถูกทางบ้านของมิเชลรับไปเลี้ยง และลูกของมันก็ถูกพวกเพื่อนเจ้าบ่าว หรือไม่ก็คนในครอบครัวรับไปเลี้ยง ตอนนี้พวกน้องๆเลยได้อยู่บ้านใกล้ๆกัน อีกทั้งยังโตมาด้วยกันอีกด้วย เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ